ไม่ใช่ง่ายนะคะโคลนขนาดนี้
โอ้โหยังกับสร้างเมืองขึ้นมาใหม่เลยแหละ
เออ
ส่วนภาพชุดนี้ฮะนี่เป็นภาพที่คุณเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ชเอก ได้มีการโพสต์ นะฮะ โค้ชเอกเนี่ยบอกว่าคำว่าหมดตัวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
หมดแล้วทุกสิ่งเหลือเพียงแค่ลมหายใจ
อืม
แล้วก็ภาพที่ปรากฏแก่สายตา ก็ทำให้คิดได้อย่างนั้นจริงๆครับ
ค่ะ
นะ
พังหมดเลย
คือร้านเนี่ยเพิ่งจะทำมาไม่นานแล้วก็น้ำท่วม แล้วตัวเองก็ไปติดอยู่ร่วมกับพี่น้องแม่สายอีกหลายคนนะ นะ แล้วพอน้ำลดก็เจอ สิ่งแบบนี้ฮะ นะ โอ้โหหมดตัวนะแต่ว่าใจอย่าหมด
อืม
พลังแรงกำลังเรายังอยู่นะฮะ นี่ครับสภาพนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สู้ยังไงทีนี้นะนี่คือ หลังจากที่เข้าไปที่ร้านนะ สู้นะ ไปดูอุปกรณ์อุปกรณ์ นะหลังจากเอาชีวิตรอดมาได้นะชีวิตสำคัญสุดฮะ
อืม
ตราบใดที่มีชีวิตความคิดสร้างสรรค์พลังแรงลมหายใจ ยังสู้ต่อได้ครับ นะ นี่ ก็มาดูสิ่งที่ยังเหลืออยู่ นะ
มัน
แล้วพยายามเออซ่อมได้ไหม
เออ
นะ
ไม่มีคำพูด
โอ้โห นี่คือชะตากรรมเพื่อนร่วมชาติฮะ
ผมไม่มีคำพูดอะไร
ก่อนหน้านี้ที่อยู่บนหลังคานะโค้ชเอก
ใช่ฮะ
เออ
แล้วก็ช่วงที่น้ำยังไม่ลดก็ช่วยคนอื่นด้วยนะ
หนักมาก ค่ะ
พอน้ำลดก็ เจอสภาพปัญหา
สู้ยังไง
บ้านทุกหลัง นะหนักหมดฮะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
ส่งกำลังใจนะคะ
ดูสิ นะ
สู้ยังไงก็สู้ยากอย่างนั้นถ้าตังค์มันไม่มีนี่มันสู้ยากจริง
เงินทองเป็นของนอกกาย
มันไม่ตาย
แต่ทุกอย่างก็ต้องเดินทางเริ่มต้นที่เงินทองเหมือนกัน
คือสู้นะ
อืม
แต่ว่าตังเนี่ยทุนเนี่ยมันก็ไม่มีทีนี้
สู้ยากเหมือนกันนะ
นะ แล้วเนี่ยนี่คือสภาพนะฮะ เข้าไปดูเข้าไปกอบเก็บสิ่งที่ยังพอใช้ได้
โอ้โฮ
ที่จะมาพอซ่อมได้ไหม นะ
มันเละมากเลยอะ
โอ้โห เละมากจริงๆแล้วหลายร้านก็เป็นแบบนี้นะอันนี้เอาให้ดูเป็นตัวอย่างฮะของโค้ชเอกนะซึ่งเป็นคนดังอะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านวิกฤตถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมาแล้วอะ
อืม
นะ
หนักมาก หนัก
แต่ในท่ามกลางความ ยากลำบาก แบบนี้ฮะ แต่ก็มีอารมณ์ขันนะ อันนี้คือจุดแข็งของคนไทยเราเหมือนกันนะยิ้มได้ ยิ้มได้เมื่อภัยมา
ค่ะ
นะเพราะว่าโค้ชเอกก็ยังมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรไงเนี่ยมาช่วยกันเนี่ยยิ้มหัวเราะกัน
ค่ะ
ดูดิ
โอ้ <chuckles>
คือถ้าจะหมดตัวแล้วนะ
แต่ทุกข์ไหม ทุกข์นะ
โอ้โหระทมฮะ ยังมีอารมณ์แบบนี้นะ
<chuckles>
โอ้โห
โอ้โฮ นับถือใจมาก
สภาพนี้น่าจะเป็น
ส่งกำลังใจไปฮะพ่อค้าแม่ขาย ตลาดหลายๆแห่งฮะที่ประสบปัญหาแบบนี้ครับ
ค่ะ
นะแล้วภาครัฐล่ะช่วยอะไรบ้างนะวันนี้รองนายกรัฐ